ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิต หรือว่าติวเตอร์วุฒินะครับ ในการ หางานราชการนะครับ วันนี้มีประกาศของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ในเรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ประจำปีงบประมาณ 2563 เป็นครั้งที่ 3 นะครับ รายละเอียดแบบนี้นะครับ ในการรับสมัครสอบเนี่ย จะรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2563 มีอัตราว่างอยู่ถึง 82 อัตรา ครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ 2 นักจิตวิทยานะครับตำแหน่งที่ 3 นักพัฒนาสังคม ตำแหน่งที่ 4 นักสังคมสงเคราะห์ตำแหน่งที่ 5 นักจัดการทั่วไป ตำแหน่งที่ 6 นิติกร ตำแหน่งที่ 7 นักวิเทศสัมพันธ์ ตำแหน่งที่ 8 นักเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ตำแหน่งที่ 9 เจ้าพนักงานพัฒนาสังคม ตำแหน่งที่ 10 นายช่างสำรวจ ตำแหน่งที่ 11 เจ้าพนักงานพัสดุ ตำแหน่งที่ 12 ช่างเทคนิคอุตสาหกรรม ตำแหน่งที่ 13 เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ตำแหน่งที่ 14 เจ้าที่ธุรการ ตำแหน่งที่ 15 เจ้าที่สำรวจรังวัด ตำแหน่งที่ 16 ผู้ดูแล ผู้รับเงินสงเคราะห์ผู้รับการสงเคราะห์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ 17 พนักงานบริการนะครับ และสมัคร1ถึง10 1ถึง8มิถุนายนนะครับ ตรงนี้นะครับ1ถึง8มิถุนายนตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์ เว็บไซต์เนี่ยมาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ รวมไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการประกาศรับสมัคร ซึ่งจะมีลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติ มีหลักสูตรการสอบวิธีการสอบเนี่ยจะอยู่ในลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ แล้วก็น้องกดเข้าไปดูนะครับ สมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ1ถึง8มิถุนาสำหรับน้องที่กำลังมองหางานอยู่นะครับในรอบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเนี่ยก็จะมาลงใน YouTube ให้น้องได้ติดตามนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะขอตัวอย่างข้อสอบของพนักงานราชการทั่วไปเนี่ย ด้วยการแอดไลน์ไปที่ 0637393235 ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒินะครับ แล้วก็ทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบพนักงานราชการในรูปแบบของไฟล์ PDF เราส่งให้ท่านทางไลน์นะครับ หรือท่านที่มี Line Square หรือ Open Chat นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปค้นหาคำว่าพี่วุฒินะครับ แล้วก็เจอกลุ่มเพื่อนที่มีความต้องการเหมือนกันเนี่ยท่านก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนที่จะสอบเหมือนกันเนี่ยหากันเจอใน Open Chat หรือ Line Square นะครับ เอาละครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เป็นแค่นี้ สวัสดีครับ